อยู่อย่างรัก เพื่อรักแท้ ไม่แปรปรวน และปลอมปน คำนำ โลกที่พรั่งพร้อมด้วยวัตถุ ดูเหมือนจะสามารถให้ทุกอย่างแก่เราตามต้องการ ไม่ว่าความสะดวกสบาย อัครฐาน อำนาจ และความสุข โดยที่สื่อมวลชน การศึกษา และผู้คนรอบตัวก็ทำท่าจะยืนยันเช่นนั้นด้วย แต่วันแล้ววันเล่า เราก็ไม่เคยรู้สึกพอกับทุกอย่างที่ครอบครอง มีอีกหลายอย่างที่เราอยากได้ และต้องหามาให้ได้ ครั้นได้มาแล้วก็ยังรู้สึกอยู่นั่นเองว่ามีบางอย่างขาดหายไป จำต้องไขว่คว้ามาให้ได้ แต่สิ่งนั้นคืออะไร ใช่รถคันใหม่ บ้านหลังใหญ่ หรือคนรักคนใหม่หรือไม่ ลึกลงไปภายใน เราอาจรู้อยู่ว่า นั่นไม่ใช่คำตอบ สิ่งที่เราไขว่คว้าในส่วนลึกคือความสงบสุขในจิตใจ บ่อยครั้งที่เราถูกบอกว่าความสงบสุขจะมาถึงในที่สุด เมื่อประสบความสำเร็จในชีวิต แต่แล้วความสำเร็จในชีวิตก็มาไม่ถึงสักที บางครั้งดูเหมือนชีวิตจะมาถึงจุดนั้นแล้ว แต่ไม่นานสิ่งที่คิดว่าเป็นความสำเร็จกลับกลายเป็นความล้มเหลวของชีวิต เป็นเศรษฐีพันล้านแต่ชีวิตครอบครัวพังทลาย เป็นศาสตราจารย์มีชื่อเสียงแต่ลูกติดยาจนเสียคน เป็นดาราชื่อดังคับฟ้าแต่คิดฆ่าตัวตาย กลายเป็นว่า ยิ่งประสบความสำเร็จความสุขกลับลดน้อยถอยลง คงมีสักครั้งที่เราอดคิดในใจไม่ได้ว่า ชีวิตนี้กำลังเดินผิดทาง ที่จริงไม่ใช่แค่ชีวิตเราเท่านั้น หากโลกทั้งโลกทีเดียวที่กำลังหลงทิศหลงทาง เพราะนับวันจะหลงติดอยู่กับมายาภาพ โดยคิดว่า วัตถุและเทคโนโลยีเท่านั้นเป็นคำตอบ ขณะที่สาระของชีวิตและมิติทางด้านจิตใจกลับถูกมองข้าม การกลับมาใคร่ครวญและเพ่งพินิจชีวิต เป็นจุดเริ่มต้นของการปรับชีวิตสู่ความสุขที่แท้ จะทำเช่นนั้นได้ กัลยาณมิตรเป็นสิ่งสำคัญ ทั้งในด้านการชี้แนะและให้กำลังใจ หากท่านกำลังแสวงหากัลยาณมิตรอยู่ หนังสือชุดนี้สามารถช่วยท่านได้ ครูมช.ผู้เขียนหนังสือชุดนี้มิใช่นักเขียนหน้าใหม่ หากเคยมีผลงานหลายเล่มที่ได้รับความสนใจจากผู้อ่านจนตีพิมพ์ซ้ำหลายครั้ง เช่น เยื่อใยแห่งความพลัดพรากและสู่เส้นทางรัก หนังสือชุดนี้ได้แบ่งออกเป็น4เล่ม ได้แก่ทำใจ กำลังใจ อยู่อย่างรัก และการศึกษาเพื่อสัจจะแห่งชีวิต แต่ละเล่มมีจุดเน้นต่างกัน แต่จุดหมายมีเพียงหนึ่ง คือการนำพาชีวิตเข้าถึงความสุขที่แท้ อันเป็นยอดปรารถนาของทุกรูปนาม ด้วยความปรารถนาดี กองทุนวุฒิธรรม เพื่อการศึกษาและปฏิบัติธรรม